วันนี้นะครับ วันนี้อ่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะให้แก๊งที่ลงทะเบียนชิงบ้านนะครับ ได้เข้ารับชมบ้าน
ตู้แก๊งตู้ครับ ตรงนี้ปึ้ง ถ้าเกิดสมมติสี่กระบอกเนี่ยตรงนี้ก็เล่นได้เนี่ย เบซ้ายเบขวา
บ้านบ้านหลังที่เราจะไปนี่มันมีชื่อไหมครับพี่พีท
เอ่อยังไม่มีชื่อครับไม่ได้ตั้งชื่อ
นี่เดี๋ยวให้อาจารย์เนียตั้งให้เลย
โยนมาอย่างนี้พี่กูคิดไม่ได้
ยากเลย ใช่คิดไม่ทันเลยอยู่ๆอยากจะโยนก็โยนมาตรงเนี้ย ไม่ถามสุขภพสุขภาพเอ้ยเราเข้าหลังบ้านเลย
ตรงด้านข้างข้างนอกนะกรอบนอก
วับไง
ไปวินน้อง รีบเหลือเกิน
โอ้โหดูดูท่าเดิน
โอ้ยปวดหลัง
ไอ้เหี้ยกูถือเอเค
เอ้ยเนียเนียติดเทนเนียติดเทน
อุ้ยอะไรอ่ะ ยากกว่า เหี้ยเปลี่ยนท่าก่อน แกล้งเขาไอ้เหี้ย
ไม่ได้พูดนะพี่
ไม่คันนี้มันช้าจัง
ปวดหลัง
โอ้ย
ตี
ชีวิตเดิน
เบขวาดูมันพูดไอ้เหี้ยมันเบขวาเหรอดูดิ ไอ้เหี้ยเบขวาเหรอไอ้เหี้ย
ข้างในมีห้องแบบแอร์เย็นๆแอร์ยี่สิบสอง
ไปค่ะตามเจ๊มา
เป็นเจ๊แล้ว
เลี้ยวขวา
ดูเธอ
เคเพื่อนเคเคเค ไม่ไวเรา
โอ้โอเค ก่อน ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับ วันนี้อ่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะให้แก๊งที่ลงทะเบียนชิงบ้านนะครับ ได้เข้ารับชมบ้านว่ามุมไหนน่าอยู่แค่ไหนนะครับอ่า facility มีอะไรบ้าง อาจจะยังไม่เห็นได้ครบครบครันหรอกแต่ว่าไปดูคร่าวๆได้ว่าพื้นที่เล่นเนี่ย มันเป็นยังไงบ้านบ้านในบ้านตัวใหม่ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมีอะไรพิเศษพิเศษด้วยนะ ก็รอลุ้นกันด้านในไปนะครับไปสภาครับเปิดประตูได้เลยครับอย่างยิ่งใหญ่ครับ
เจ๊เจ๊หัวแดงเร็วๆสินำบ้าน
เฮ้ยสภาห้องน้ำไหนครับสภาห้องน้ำที่ไหน
ล็อกประตู
โทษทีครับ
ล็อกประตูเลยนะ
ใจเย็นใจเย็นครับโทษที
กดขี้ครับ
ก็ล็อกประตูเลยนะพี่ ตีเลยนะ
ใช่ใช่ล็อกประตูเลย
ตีเลยนะ โอ้
ตีให้หมด
อ่าสำรวจให้เรียบร้อยครับ
จะมีประตูนี้นะครับ มีประตูหน้าแล้วจะมีประตู
ครับตัวหน้าครับ โอ้บ้านหลังนี้นะโอ้
ประตูประตูพี่เป็นไรทำไมพี่เดินหลังแอนแอน
โอ้
ไล่เปิดประตูให้
จะเดินแบบนี้กันหรอวิ่งดิ
โอ้
เอาที่นี่เปิดประตูให้ดาดิเข้าหน่อย
เดี๋ยวไล่เปิดประตูให้แป๊บนึงไล่เปิดประตูให้ก่อน
ผมเปิดให้
มันมีพื้นที่ด้านนอกด้วยนะครับนอกจากพื้นที่ข้างในบ้านยังมีพื้นที่ด้านนอกด้วยนะ
อันนี้คือข้างบ้าน น่าจะมีจุดเบิกรถ
ถ้ามึงซื้อฟอร์ดนะกูบอกเลยกูเก็บเงินรอเลย
ตู้แก๊ง ตู้ครับ
เดี๋ยวให้เวลา survey จนถึงสามทุ่มยี่สิบห้านะครับ ให้ survey ถึงสามทุ่มยี่สิบห้านะ
ก็ถูกก็เบื่อก็ขายเรื่องปกติ
อย่าลืมดูพื้นที่นอกบ้านด้วยนะครับมีพื้นที่นอกบ้านด้วยนะ
แล้วทุกคันด้วยนะประเด็น
มันไปยังไงวะ
มีในเมืองผมขี่ทุกคันแล้วรถในเมือง
เชี่ยเตียงเตียงคู่ด้วยว่ะวิทย์
ไปนอน
เชี่ย นี่คืออะไรข้างนอกเหรอ
นอกบ้านด้วยได้นะ
พี่
อะไรนะ
เราอ่างไหมพี่
เอ๊ะแปลก
ได้เลยครับ
ๆข้างได้ เชี่ย ถ้าเกิดเขาทลายมาเต็ม ข้างโน้นมีอีกวะ ไปดูข้างโน้น
ระหว่างนี้สามารถลองทดสอบอาวุธ
อันนี้ไม่ตะลือนะใจโตโต
ไม่ใช่ไม่ปืนไหม ใช่ใช่ใช่
ข้างล่างยิงถึงไหมถึงดิเนาะ
ถึงถึง หน้าประตู หน้าถึงหน้าประตู
เอ๊ะว่าหน้าประตูไม่น่าถึงไกลไปเอ้ยถึงเหรอวะ
อืม
ได้น่าจะได้อยู่
เสียงไม่เตะ
แต่มันใหญ่เนาะใหญ่มากเลยอะ
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยเก็บเสียงอู้ใช่ใช่ เก็บเสียงเก็บเสียง ฮัลโหลครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ชาวติ้งอยู่
ไอโลโลมึง
โดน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 
ตรงเนี้ยเล่นได้ สองข้างเลยตรงนี้ปึ้งถ้าเกิดสมมติสี่กระบอก เนี่ยตรงนี้ก็เล่นได้เนี่ย
แต่ว่ามันหักมุมเยอะ
พูดถึงไอ้ตรงเนี้ยหน้าประตูเนี่ยยิงได้
ฮะ
เล่นได้นะมุมเนี้ยสองมุม
อืมใช่
ฮัลโหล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 พี่เคฮัลโหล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 
ได้อยู่
พี่เคได้ยินเปล่า
อ๋อมีตรงนี้ด้วย
เดี๋ยวเราพูดดู
เขาไม่ให้เราออกเหรอ ที่สำคัญมากมีอ่างใช่ กูเห็นกูเห็นสองคนนี้ทีไรแล้วปวดตับ
เซ
ว่าไง
น่าเอาปั๊มไว้ข้างในนะ
เอ่อปั๊มไว้ข้างในมัน
ใช่ใช่
กับพวกนี่
จะได้เป็นที่ reset เลย
มันจะไปอัดกันตรงนั้นไงคือ in case ที่แบบหลายๆคน
อ๋อตรงนั้นมันที่แบบรถใช่ไหม อ่านึกว่าที่เบิกรถจะอยู่ข้างหน้า
ไม่เห็นมัน
เพราะว่าถ้าถ้าเป็นข้างในมันจะไม่มีตรงเป็นคือแบบเข้าไป reset ซ่อมรถเติมน้ำมันแล้วก็ออก ช่างช่างตกงานนะช่างตกงานเลย แต่คิดว่า
รอบนี้หวานเจี๊ยบแต่
ถ้าเปิดรถแค่ข้างหน้าก็จะก็จะน่ารักมากแล้วก็แบบข้างในเติมน้ำมันซ่อมรถอะไรเงี้ยชิล
นี่คือโรงรถแน่
ผมว่าหลังแต่หลังมีมุมเล่นที่แตกต่างหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ถ้าเกิดรูปแบบเดียวกันหมดก็ <coughs> ก็ดี
พี่ตีพี่ตีขอหนึ่งพัน
มันจะมีตรงที่ มันในนี่ไงมันที่โล่ง แล้วฮอฮอมันจะเล่นได้ฮอฮอลงมาปึ๊บ
เรียบร้อยลืมแล้ว
ไอ ไปไป แช่จากุชี่สระน้ำหมดยัง
ใช่แล้วแต่แค่ นั่นแหละถ้ามันเป็นข้างในก็ก็จะดี
แต่ตอนแรกนึกว่าแบบมัน มันจะลึกกว่านี้
ลึกกว่านี้แบบว่ายเลยเหรอ
เออ ครึ่งครึ่งตะตุ่มเองอะเมื่อกี้นะ
ใช่กลัวแบบ
เจ้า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 
เล่น
เจ้า
จมน้ำตายกันใช่ไหม
ใช่มันจะยุ่งยากไงถ้าเล่นว่ายน้ำ
เอาเผื่อเขาเขาเขาจัดปาร์ตี้อะไรแบบนี้เซนเซ
เราเรากะเรียกใครมาหรือเปล่าปาร์ตี้เรากะเรียกใคร
หรือเปล่าเลย
เออเรากะเรียกใครมาก็
เดี๋ยวพี่ฟ้องน้องแกนะเว้ย
ฮะ
ไม่
แล้วไง
คือทำไมทำไมตะตุ่มทำไมตะตุ่มมันไม่ work อะเราเรากะเรียกใครมาหรือเปล่า
พูดเองนะ
น้องก็น้อง
พูดเองนะ
ถ้าเรียกก็เรียกมาด้วยงั้นนะ ถ้าเรียกก็เรียกผมด้วยนะก็จะแบบมาดูงานมาด้วยช่วยดูงานอะไรเงี้ย
อ๋อช่วยดูงาน
ไม่เพราะว่าเกมอยู่เป็นฝ่ายกิจกรรมไงจะได้แบบมา
เออ
เป็น organizer อะไร
คือเผื่อแบบเออเรียกเรียกอะไรใครมาแล้วแบบเออมีแบบมีปัญหาอะไรผมได้แจ้งผมได้เออแจ้งผมเอง
มุมนี้มีมุมบาร์บีคิวกันด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
เดี๋ยว ยี่สิบแล้วมารวมกันตรงกลางหน่อยนะเดี๋ยวจะให้เล่นอะไรหน่อย
ชิงบ้านเลยเหรอ
แล้วกูมาคนเดียวด้วย
เออว่ะเออว่ะแล้ววอนวอนมาคนเดียวด้วย
เมื่อวานเมื่อวานบอกให้เตรียมของมาด้วยนะ
โอ้เหงาเลย
ไม่มีของเลย
ก็เนี่ยชิงกันเลยเนี่ยชิงกันสดๆเลยนะ
อ่าใครที่ชมเสร็จแล้วนะครับรบกวนมารวมกันหน้าบ้านหน่อยนะใครที่ชมเสร็จแล้วชมบ้านเสร็จแล้วรบกวนมารวมกันด้านหน้าหน่อยนะครับ
ชุบผิดอะชุบผิดนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ยิงลงพื้นแล้วล่าง
เดี๋ยวภาพไม่ตรงเลย
เออภาพไม่ตรงชุบผิดไปหน่อยดูดูฝั่งนู้นดิเต็มเลย
มามารวมกันตรงนี้ครับมาตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยตรงกลางบ้านเลย
เราต้องรวมกันแล้วนะสามแกง
เออเออสามสามสามแกงเราต้อง
อันนี้เรียบร้อยกันแล้วเนาะดูกัน
ของหลักๆอ่ะ
คร่าวๆแล้วนะคราวนี้ผมจะให้เล่นอะไรสักหน่อยผมมีเงินมาให้สักหนึ่ง เอ็ม ไม่นับเป็นแก๊งนะแต่นับคนเดียวที่เหลืออยู่ในบ้านหลังเนี้ย
หนึ่ง เอ็ม
โอ้ย
หนึ่ง เอ็ม อ่ะคนนั้นไม่ต้องส่งเงินแก๊งอ่ะเอาคิดดูเราแล้วกัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หาที่แอบเหรอ
เริ่มตีเลยไป อย่าเสียเวลา
ไอ้เชี่ยแล้วมาอยู่อะไรตรงเนี้ย
ไม่มากันเขาเล่นกันเนี่ยตีในบ้านใครเหลือรอดคนสุดท้ายได้ เอ็ม นึง
ปักโช ออกได้ไหมวะ
เขามากันเต็มแก๊งเลย
ตีเลยตีเลย ตีได้เลยนะตีได้เลยตีได้
ไหวเฮียอะไร
ก็พูดกับเขาไปมาสองมาสองดีสยองยี่สิบ
ไม่นับแก๊งไม่นับแก๊งไม่นับแก๊ง นัวนัวไปเลย
มาสอง
สุดท้ายหนึ่ง เอ็ม นะ
พี่รักไม้วายจะซื้อถุงเร็วๆ
ใครเหลือคนสุดท้ายนะครับเน้นว่าคนสุดท้ายนะครับรับไปเลย หนึ่ง เอ็ม นะครับ ใครเหลือคนสุดท้ายรับไปเลย หนึ่ง เอ็ม นะครับ
เดี๋ยวจะไม่เอาของมา
เอาน้ำมันมาเปลี่ยน
เอาเหรอ ไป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 วิ่ง reset มาก็ได้นะ ไปอ่ะอ้าว
จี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  มามาตัวนี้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  มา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  มีดตามมาในบ้านมีดมีดตัวมีดตามมาในบ้านเร็วตรงบันได เอ้า แล้วใครนอนตายตรงนี้
เอา เอ ดีมาบ้าง
อันไหนแฟน มันชุบแล้วนะไม่ต้องชุบ
ไม่เห็นเฮียอะไรเลยตรงเนี้ย
ห้องนอนไม่มี
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ด้านในเคลียร์ยัง
ไม่รู้ถืออาวุธถือว่ามี
ด้านนอกด้านนอก หลังห้องนอนหลังห้องนอนนอกระเบียง ชั้นสองเหรอ
เอ่อแพ้แล้วไปอยู่ด้านนอกนะจ๊ะ พี่พี่นี่มาเอดีมามาเอดีมา อยู่ตรงบันได รอข้างนอกเลยนะจ๊ะ
ทักโชว์กูหายไปไหนวะ
แล้วพี่วันเข้าบ้านไปแล้วพี่วันเข้าบ้านไปแล้ว เล่นเล่นเล่นลงรถก่อนเล่นลงรถก่อนเล่นลงรถก่อน
กติกาคือคนเดียวนะคนเดียวนะแก๊งเดียวกันก็ต้องเล่นกูนะ
เอ้า
เปิดประตูให้หน่อย
เอ้า เอ้า
รอแป๊บรอแป๊บ
โอ้โหคนนี้นี่เพิ่งนี่ไม่ใช่หรอ คนนี้เพิ่งชุบไปนะเนี่ย
เออเออเปิดประตูแล้วให้เขาออกไปข้างนอกหน่อย
โอเค
เอ้า
พี่อยู่ข้างนอกก่อนนะ
ไอ้เหี้ยงงเลยตายสองรอบคืออะไรวะเนี่ย
เขาไม่เห็น
ไม่เห็นแล้วก็ไม่เปิดประตูให้สักทีตรงเนี้ย
พี่พีทเปิดหน่อยอ่าโอเคไป
รอเปียบ
ไม่มีโอกาสได้หรออย่าไปเล่นเลยบอกเลย
จริงอันแบบพี่ก็เราก็ไม่รู้ไง
ใช่ก็ก็ก็เห็นอยู่จะไม่มีโอกาสได้ไง
ไปเราต้องไปหลังไหนต่อเลย ครับสบายสบาย
น่าจะดูน่าจะดูหลังเดียวพี่เพราะว่าแต่ละหลังเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวบอกตำแหน่งทีนึงว่าอะไรยังไง ตอนนี้ให้มาดูข้างในอย่างเดียวครับ
อ๋อโอเคครับ แยกย้ายได้ไหมเนี่ยตัวนี้
เดี๋ยว
พี่ตีเสียหลังนะพี่ตี
โอเคครับ
เสียหลังนะ
พี่พี่พี่เนี่ยพี่ก้านบอกชวนพี่ไปไหนนะปะสีโลกขนาดนั้น
ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวไปชวนพี่ไปนะ
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
แล้วทำไมของเราออกออกมาก่อนวะเนี่ย
เรามาสามคนสองคนจะเอาเอาอะไรไปเล่น
เอ้าไม่เห็นวอนเหรอวอนมาคนเดียวเลยเว้ยเนี่ย
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
แยกแยกแยกเลยได้ไหม
โอ้เดินไม่มาช่วย
โอ้โหจะถามว่ามาช่วยไหม
ไปด้วยปะ
ไปกันเลยสามคน
นี่ไงมาเลยนี่ไง
เตลมาสามอ่ะ
ทำไมพี่ทำไมพี่วอนไม่รอด
แย่เพื่อนมารับหนู
โอ้โหมาเป็นสิบ
ก้านเองไปส่งป้าเองสิ
แล้วแล้วตียิ้วเขาไม่ตีกันเองนะ
เดี๋ยวมารับ
มาเป็นร้อย เขาค่อยมาตีกันเองทีหลัง
แต่ตังตังเข้าพวกเขา
เออเออแต่ไงตีหิ้วก็น่าได้แหละตัวตรง
โอ้ไม่น่าจะได้ได้น่าจะได้เลยได้เลย
พี่ไม่น่า
ใช่
พี่ไม่น่าจะสู้ได้อะ
พี่อ่ะเอาเอาคำว่าได้จะพี่ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยดีกว่า
คนเยอะจัดเลยอ่ะ
มันรู้ว่ามีกิจกรรม
ผมเข้ามาในบ้านมีแต่ตีหิ้ว
เออจริง
หลุดละหนึ่ง
เหมือนรู้ว่ามีกิจกรรม
หลุดละหนึ่งหลุดละหนึ่ง
นิ่มนิ่มเป็นอยู่ห้องประชุม
เอาแล้ว